สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มาเกาะติดสถานการณ์โลกกับผมสถาพรเกื้อสกุลครับ วันนี้ประเด็นที่มาพูดคุยกันนั้นก็คือ อี ยู โดนสหรัฐหลอกหรือว่าเต็มใจให้หลอกนะครับ อี ยู ก็คือสหภาพยุโรปนะครับ ค่ำคืนนี้ผมอาจจะมาแปลกกว่าทุกค่ำคืนเนื่องจากว่าผมนั้นติดจัดรายการสดที่สถานีโทรทัศน์ ของท็อปนิวนะครับแทนคุณกนกคุณธีระเนื่องจากว่าต้องไปปฏิบัติหน้าที่ต่างจังหวัด ผมก็เลยส่งมา เป็นเทปเนี่ยนะครับในการที่จะมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามสถานการณ์ก็เลยไม่สามารถที่จะถามตอบกับคุณผู้ชมได้แต่เพื่อไม่ให้คุณผู้ชมนั้นเนี่ยพลาดสถานการณ์ข่าวต่างประเทศก็เลยมาสรุปข่าวเนี่ยให้คุณผู้ชมนั้นได้ รับชมได้ติดตามกันนะครับ สถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นเวลานี้ในยูเครนนั้นต้องบอกว่ารัสเซียยังคงเดินหน้าในการที่จะ ทำลายพื้นที่ของยูเครนอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการใช้ขีปนาวุธเนี่ยครับ โจมตีจากระยะไกลเข้าไปทำลายในหลายเมืองเป้าหมายนั้นก็คือการเข้าไปทำลายพื้นที่ทางทหารและแหล่งผลิตพลังงานโดยเฉพาะสถานีไฟฟ้าต่างๆนั้นเนี่ยก็ถูกรัสเซียนั้นทำลายอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งล่าสุดนั้นมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านวิตาลีคริสโกนายกเทศมนตรีกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนนั้นก็ออกมาบอกนะครับว่าตอนนี้ประชาชนคนยูเครนนั้น คนกรุงเคียฟนั้นเนี่ยอยู่ด้วยความยากลำบากเพราะว่าไม่มีไฟฟ้าใช้ระบบทำความร้อนนั้นเนี่ยก็ได้รับความเสียหายรวมถึงน้ำประปาเนี่ยบางพื้นที่ก็ไม่มีใช้เสียด้วยซ้ำ ทางด้านวิตาลีคริสโกซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีกรุงเคียฟนั้นเนี่ยก็พยายามที่จะไปสร้างเนี่ยศูนย์เรื่องของการที่จะให้การช่วยเหลือกับประชาชน ก็มีการสร้างกระจายไปทั่วทั้งกรุงเคียฟเนี่ยนะครับแต่ว่าล่าสุดนั้นปรากฏว่าทางด้าน วโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของวิตาลีคริสโกก็บอกว่าทำงานช้าเกินไปทำงานเนี่ยครับไม่ เรียกว่า ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือประชาชนนั้นให้รอดพ้นหรือว่ารอดจากสิ่งที่ กำลังเผชิญอยู่ประชาชนนั้นได้รับความยากลำบากนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ากลายเป็นการขัดแข้งขัดขาหรือว่าขัดแย้งกันเองระหว่างทางด้านนายกเทศมนตรีกรุงเคียฟกับทางด้านผู้นำประเทศนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีบรรดาผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับทางด้านประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้อย่างเดวิดอาราคาเมียนั้นเนี่ยก็ออกมาบอกนะครับว่าให้เวลาทางด้านวิตาลีคริสโกเนี่ยหนึ่งสัปดาห์ในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของไฟฟ้าแล้วก็น้ำประปาที่ประชาชนกรุงเคียฟนั้นเนี่ยไม่มีที่จะใช้งานในเวลานี้ ในขณะที่ทางด้านยูเครนเนโกซึ่งเป็นบริษัทเอกชนที่ดูแลด้านไฟฟ้าของ ยูเครนนั้นเนี่ยก็ออกมาบอกนะครับว่าพวกเขาเองก็เร่งซ่อมแซมเรื่องของสถานีย่อยไฟฟ้าต่างๆเพื่อที่จะให้ประชาชนคนในยูเครนนั้นมีไฟฟ้าใช้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเวลานี้เนี่ยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ระบบเชื่อมต่อไฟฟ้านั้นถูกรัสเซียทำลายแทบจะทั้งสิ้นก็เลยทำให้ ยากลำบากพอสมควร นอกจากนั้นในเมืองเคอร์ซอนที่ทางด้านยูเครนนั้นไปยึดเนี่ยนะครับหลังจากที่กองทัพรัสเซียมีการถอยทัพออกไปจากเมืองแห่งนี้เมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีข่าวว่าประชาชนจำนวนหนึ่งนั้นก็เริ่มที่จะอพยพออกนอกพื้นที่อีกครั้งหนึ่งเหตุเนี่ยครับเพราะว่าหลังจากที่ทหารยูเครนเข้าไปอยู่ในพื้นที่แห่งนี้แล้วทางด้านรัสเซียนั้นก็ใช้วิธีการโจมตีด้วยขีปนาวุธเข้ามาในเมืองแห่งนี้จนทำให้บ้านเรือนประชาชนนั้นได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากมีคนที่เสียชีวิตจากพื้นที่แห่งนี้เนี่ยจำนวนมากเช่นเดียวกันซึ่งล่าสุดนั้นตัวเลขเนี่ยก็บอกว่า มีประชาชนเสียชีวิตถึงสามสิบสองคนเป็นการเปิดเผยจากทางด้านอีฮอร์ไครเมนโกผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติของยูเครนนะครับแต่ว่ายังไม่ได้รับคำยืนยันที่ชัดเจนจากพื้นที่เนี่ยที่แน่นอนว่าตกลงแล้วเนี่ย มีผู้เสียชีวิตสามสิบสองคนอย่างที่ว่าหรือไม่นอกจากนั้นเนี่ย เอมิลี่โฟเรซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ประสานงานฉุกเฉินขององค์การแพทย์ไร้พรมแดนโครงการช่วยเหลือยูเครนก็ได้ออกมาบอกว่าพวกเขาได้มีการอพยพคนไข้กว่า สี่ร้อย คนออกจากโรงพยาบาลจิตเวชในเมืองเคอร์ซอนซึ่งการอพยพนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนแต่ก็ไม่ได้บอกนะครับว่าอพยพไปไว้ที่ไหนอย่างไรแต่ก็บอกว่าเวลานี้บ้านเรือนประชาชนในเมืองนี้ก็ถูกทำลายเนี่ย เป็นจำนวนมาก นอกจากนั้นแล้วเนี่ยครับทางด้านเปโตรโคตินประธานบริษัทเอเนอร์โกอาตอมซึ่งเป็นผู้ให้บริการพลังงานนิวเคลียร์รายใหญ่ที่สุดในยูเครนก็ออกมาให้ข้อมูลนะครับว่าเวลานี้ดูท่าทีเหมือนว่ากองทัพของรัสเซียนั้นอาจจะถอนทหาร ออกจากพื้นที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซียที่ถูกยึดตั้งแต่เดือนมีนาคมคือก่อนหน้านี้เนี่ยครับทางด้าน ไอ เอ อี เอ นั้นเนี่ยก็ออกมาบอกว่าพื้นที่รอบๆโรงงานนั้นเนี่ยถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธเนี่ยแล้วก็ด้วยระเบิด อย่างต่อเนื่องต่างฝ่ายต่างก็โยนกันไปกันมา รัสเซียก็บอกว่าผู้ที่โจมตีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซียก็คือกองทัพของยูเครนฝั่งกองทัพยูเครนนั้นก็ออกมาบอกว่าผู้ที่โจมตีโรงไฟฟ้าแห่งนี้ก็คือทางด้านรัสเซียนั่นแหละนะครับท้ายที่สุดนั้นเนี่ยก็เลยมีการดำเนินการกันว่า จะมีการส่งมอบโรงไฟฟ้าแห่งนี้ให้ทางด้าน ไอ เอ อี เอ นั้นเนี่ยเป็นผู้ดูแลหรือไม่เพราะหวั่นว่าหากว่าโรงไฟฟ้าแห่งนี้ถูกโจมตีแล้วท้ายที่สุดนั้นเนี่ยเรื่องของสารกัมมันตรังสีนั้นมันเกิดแพร่กระจายออกไปก็จะเป็นอันตรายต่อประชาชนนะครับแต่ว่าถึงตอนนี้เนี่ยมีการเข้าไปตรวจสอบก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นเกิดขึ้นถึงขณะนั้น ในขณะที่ฝากฝั่งของสื่อสหรัฐอเมริกานั้นได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่า ชาติตะวันตกนั้นได้มีการส่งเรื่องของปืนใหญ่อัตราจรฮาวิเซอร์เนี่ยนะครับส่งไปให้กับฝากฝั่งของยูเครนก่อนหน้านี้ แต่ ที่ส่งไปเนี่ยสามร้อยห้าสิบกระบอกเนี่ยมันใช้งานได้เพียงแค่บางส่วนเท่านั้นอีกบางส่วนนั้นใช้งานไม่ได้เกิดความเสียหายจนกระทั่งล่าสุดนั้นมีข่าวกันออกมาว่าทางด้านเพนตากอนหรือว่ากระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกานั้นถึงกับจะต้องไปตั้งโรงงานซ่อมแซม ปืนใหญ่เหล่านี้เนี่ยครับบริเวณริมพรมแดนแดนของโปแลนด์แต่ฝากฝั่งยูเครนนั้นเนี่ยก็เรียกร้องว่าให้สหรัฐอเมริกานั้น ส่งเจ้าหน้าที่หรือว่าไปเปิดโรงงานซ่อมเนี่ยใกล้กับพื้นที่สมรภูมิรบน่าจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าเพราะว่าการลำเลียงเอายุทโธปกรณ์เนี่ยจากพื้นที่แนวหน้าส่งไปซ่อมที่ริมพรมแดนของโปแลนด์นั้นเนี่ยมันอาจจะเสียเวลาแล้วก็พวกเขานั้นเนี่ยก็ เสียโอกาสในการที่จะเผชิญหน้ากับกองทัพรัสเซียหรือไม่หรือว่าอาจจะโดนกองทัพรัสเซียนั้นตีโต้ตีบุกเนี่ยจะทำให้พวกเขานั้น สูญเสียกำลังพลก็เลยบอกว่าไปตั้งอยู่ใกล้ๆกับสมรภูมิรบได้ไหมแล้วก็พวกเขาก็ลำเลียงเอายุทโธปกรณ์เหล่านี้เข้าไปซ่อมแซมแล้วก็การขนส่งนั้นมันทำได้ไม่ยากแต่ฝากฝั่งของสหรัฐอเมริกาเองนั้นก็หวั่นนะครับว่าถ้าไปตั้งโรงงานในพื้นที่ของยูเครนนั่นเท่ากับว่า เป็นความขัดแย้งโดยตรงระหว่างสหรัฐอเมริกากับทางด้านรัสเซียหรือว่าอาจจะถูกรัสเซียนั้นใช้ขีปนาวุธโจมตีโรงงานที่ไปทำอยู่ในพื้นที่ของยูเครนเนี่ยได้รับความเสียหายแล้วก็อาจจะมีทหารที่เป็นช่างที่จะไปซ่อมเรื่องของยุทโธปกรณ์เหล่านี้เนี่ยได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตก็เป็นไปได้นั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในยูเครนณขณะนี้นะครับก็ต้องบอกว่าสถานการณ์นั้นเนี่ยยากลำบากมากโดยเฉพาะประชาชนชาวยูเครนก่อนหน้านี้เนี่ยครับ ในส่วนของผู้นำเบลารุส ได้มีการออกมา พูดถึงทางด้าน ในส่วนของ ผู้นำยูเครนว่าถึงเวลาแล้วที่ผู้นำยูเครนนั้นควรจะต้องแก้ปัญหาความขัดแย้งระหว่างยูเครนกับรัสเซียด้วยการหันหน้าเข้าเจรจากับฝากฝั่งรัสเซียเพื่อไม่ให้การสูญเสียเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมากกว่านี้หากว่ายูเครนนั้นยังคงดื้อดึงหรือว่าดื้อดันในการที่จะไม่เจรจากับรัสเซียก็อาจจะทำให้ ยูเครนนั้นเนี่ยถึงขนาดที่บอกว่าล่มสลายก็เป็นไปได้นั่นคือทางด้านลูคาเชนโกนั้นเนี่ยก็ออกมาส่งสัญญาณไปฝากฝั่งของทางด้านวลาดิเมียร์เซเลนสกี้แต่ว่าเซเลนสกี้นั้นจะทำตามหรือไม่นั้นเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าก่อนหน้านี้ ฝากฝั่งของสหรัฐอเมริกาเองฝากฝั่งของสหภาพยุโรปเองนั้นเนี่ยก็เคยออกมาพูดแบบเปรยๆว่าอยากให้ทางด้านในส่วนของเซเลนสกี้นั้นตัดสินใจในการที่จะยุติความรุนแรงก็คือการเข้าสู่โต๊ะเจรจาหรือว่าหาข้อยุติปัญหาเนี่ยความขัดแย้งกับฝากฝั่งของรัสเซีย แต่ทางด้านวลาดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นก็ไปยื่นเงื่อนไขไปยื่นข้อเสนอเนี่ยที่เรียกว่าเป็นเงื่อนไขที่เป็นไปยากในการที่จะนำไปสู่การเจรจาไม่ว่าเรื่องของการที่บอกว่ารัสเซียนั้นจะต้องคืนพื้นที่ทั้งหมดให้กับทางด้านยูเครนนะครับต้องถอนทหารออกจากพื้นที่และจะต้องจ่ายค่าซ่อมแซมเรื่องของความเสียหายที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ความขัดแย้งนี้ รวมถึงจะต้องนำเอาวลาดิเมียร์เอาประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแล้วก็บรรดานายทหารคนสำคัญสำคัญของรัสเซียนั้นเนี่ยไปขึ้นศาลโลกเพื่อที่จะตั้งข้อหาอาชญากรสงครามเนี่ยซึ่งแน่นอนว่าเซอร์เกย์ลารอฟรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของรัสเซียก็บอกว่ามันเป็นเงื่อนไขที่เป็นไปไม่ได้และความคืบหน้าในการเจรจาหรือว่ายุติความขัดแย้งครั้งนี้เนี่ยเป็นเพราะยูเครนนั้นเหมือนไม่อยากจะยุติในความขัดแย้งนี้ ทีนี้มันมีประเด็นที่น่าสนใจเนี่ยอย่างที่ผมตั้งประเด็นเอาไว้สำหรับการมาเล่าสู่กันฟังในค่ำคืนนี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับที่บอกว่า อี ยู โดนสหรัฐหลอกหรือว่าเต็มใจให้หลอก มันมีรายงานข่าวเนี่ยจากเว็บไซต์ Politico ซึ่งเป็นสื่อการเมืองชื่อดังของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยออกมาบอกว่าเวลานี้เนี่ยมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู หลายคนนั้นเริ่มที่จะไม่พอใจรัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนเนื่องจากมองว่าสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยกำลังได้ประโยชน์จากสถานการณ์ความขัดแย้งในครั้งนี้ขณะที่ยุโรปนั้นกลับต้องเผชิญกับเรื่องของพิษเศรษฐกิจอย่างหนักแล้วก็ภาวะขาดแคลนก๊าซรวมถึงราคาข้าวของที่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องก็เอาง่ายๆว่ายุโรปนั้นเนี่ยอัตราเงินเฟ้อเนี่ยเข้าสู่เลขสองหลักแทบจะทุกประเทศในสหภาพยุโรปนะครับ เจ้าหน้าที่ระดับสูงนั้นบอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่าสหรัฐเนี่ยได้รับประโยชน์จากสงครามครั้งนี้เนี่ยแบบเต็มๆเพราะอะไรเพราะว่ามาตรการที่ชาติตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาและยุโรปนั้นกระทำก็คือการ ห้ามนำเข้าพลังงานจากฟากฝั่งของรัสเซียหรือว่าแบนการนำเข้าพลังงานจากฟากฝั่งรัสเซียไม่ว่าจะเป็นน้ำมันไม่ว่าจะเป็นก๊าซนำเข้าให้น้อยลงพอนำเข้าน้อยลงเนี่ยครับยุโรปที่จะต้องใช้ก๊าซใช้พลังงานเป็นจำนวนมากก็หันไปพึ่งพา ตลาดก๊าซเนี่ยจากสหรัฐอเมริกาก็ไปนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาพวกเขาบอกว่าเวลานี้สิ่งสำคัญก็คือว่าสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยขายก๊าซให้กับยุโรปเนี่ยแพงกว่าที่สหรัฐอเมริกาขายในประเทศเนี่ยถึงสี่เท่าด้วยกันนั่นก็คือเท่ากับว่าต้นทุนของพลังงานในยุโรปนั้นพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องก็ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมราคาพลังงานในยุโรปนั้นเนี่ยพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจนทำให้ประชาชนส่วนหนึ่งนั้นเนี่ยถึงกับต้องออกมาประท้วงกันไปก่อนหน้านี้นะครับ การนำเข้าก๊าซธรรมชาติเนี่ยครับก็เรียกว่ากลายเป็นรายได้หลักให้กับทางด้านสหรัฐอเมริกาในช่วงเวลาที่ยุโรปนั้นกำลังยากลำบาก ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศสนั้นเคยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ประเด็นนี้รวมถึงบรรดาผู้นำของยุโรปหลายๆคนนั้นเนี่ยได้มีการตั้งคำถามกับทางด้านในส่วนประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐในการประชุมที่เกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซียก็คือกลุ่มประเทศ จี ทเวนตี้ ก่อนหน้านี้แต่ว่าโจไบเดนนั้นเนี่ยกลับทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ก็คือไม่ตอบไม่พูดไม่เจรจากับเรื่องของประเด็นการที่พวกเขาขายก๊าซราคาแพงให้กับสหภาพยุโรปนั่นเองนะครับ อีกหนึ่งปัญหาหนึ่งที่บอกว่าสหภาพยุโรปนั้นก็หวั่นวิตกกังวลก็คือการที่สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยไปออกกฎหมายเนี่ยครับซึ่งเป็นมาตรการกระตุ้นการเติบโตของสหรัฐที่จะให้เงินอุดหนุนแล้วก็ให้สิทธิยกเว้นภาษีแก่ภาคธุรกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งทางด้านสหภาพยุโรปนั้นก็หวั่นเกรงว่าหน่วยงานภาคธุรกิจต่างๆในยุโรปที่กำลังเจอปัญหาเรื่องของภาวะขาดแคลนก๊าซทำให้การผลิตนั้นเนี่ยมีต้นทุนที่สูงขึ้นนั้นเนี่ยจะย้ายฐานการผลิตจาก ฝากฝั่งของยุโรปแล้วก็ไปตั้งฐานการผลิตที่สหรัฐอเมริกาซึ่งเรื่องนี้ก็จะทำให้ยุโรปนั้นเนี่ยเสียประโยชน์อย่างยิ่งนะครับก็เลยสร้างความไม่พอใจให้กับหลายชาติในยุโรปว่านี่สหรัฐอเมริกานั้นกำลังตักตวงผลประโยชน์จากความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนทั้งๆที่ยุโรปซึ่งเป็นแนวร่วมกับทางด้านสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยกำลังเสียผลประโยชน์อย่างหนักจากสถานการณ์นี้ ก่อนหน้านี้เนี่ยชาลมิเชลเคยออกมาบอกนะครับว่าประเทศในสหภาพยุโรปรวมคนรวมถึงคนยุโรปนั้นต้องอดทนเพื่อที่จะให้ได้มาผลที่เรียกว่าดีนั้นในระยะยาวก็คือว่ารัสเซียนั้นเนี่ยจะต้องมีการล่มสลายหรือว่าสภาพเศรษฐกิจของรัสเซียนั้นเนี่ยมีปัญหาในอนาคตในระยะยาวนะครับแต่ถึงเวลานี้เข้าสู่เดือนที่เก้าแล้วเราก็จะเห็นว่าปัญหาของรัสเซียนั้นเนี่ยยังไม่ได้มากมายเหมือนกับปัญหาของทางยุโรปที่แต่ละประเทศนั้นกำลังเจออยู่ ซึ่งตรงนี้เองสหภาพยุโรปนั้นก็ออกมายอมรับนะครับว่าเวลานี้นอกจากสหรัฐอเมริกาได้ประโยชน์จากการขายก๊าซธรรมชาติให้กับทางด้าน สหภาพยุโรปแล้วสิ่งที่สหรัฐอเมริกานั้นยังได้ประโยชน์ก็คือภาคอุตสาหกรรมของ อาวุธนะครับมีรายได้เป็นล่ำเป็นสันจากการขายอาวุธให้กับทางด้านยูเครนนอกจากนั้นเนี่ยสหภาพยุโรปยอมรับนะครับว่าเมื่อคลังแสงของ ชาติสมาชิกของยุโรปที่มีการเอาไปให้กับทางด้านยูเครนเนี่ยเมื่อมันน้อยลงเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องซื้อเนี่ยเพิ่มเติมเพื่อเข้าไปเก็บเอาไว้ในคลัง หากว่ามันมีสถานการณ์ความขัดแย้งในอนาคตก็มีอาวุธยุทโธปกรณ์พร้อมที่จะใช้งานเนี่ยยุโรปก็มองว่าพวกเขาก็ต้องเสียเงินจำนวนมากเพื่อที่จะไปซื้ออาวุธจากสหรัฐอเมริกาเพื่อเก็บเอาไว้ในคลังแสงเพื่อใช้งานในอนาคตซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้บรรดาชาติในยุโรปนั้นเนี่ยครับก็เสียประโยชน์อีกต่อหนึ่งก็เท่ากับเป็นว่าสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยมีแต่ได้กับได้กับสถานการณ์ของสงครามครั้งนี้ชาติสมาชิกของสหภาพยุโรปก็มองว่านี่สหรัฐนั้นเนี่ยครับกำลังหาประโยชน์จากความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนในขณะที่สหภาพยุโรปซึ่งเป็นชาติพันธมิตรที่เหนียวแน่นกับสหรัฐอเมริกานั้น กำลังทุกข์ทรมานกำลังลำบากนะครับกำลังเดือดร้อนจากเรื่องของราคาพลังงานที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเพิ่มสูงไม่เท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมครับมันขาดแคลนด้วยก็คือว่ามีพลังงานนั้นไม่พอใช้นอกจากนี้แล้วสิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือภาวะเรื่องของเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องก็ทำให้ประชาชนจำนวนหนึ่งของชาติสมาชิกสหภาพยุโรปนั้นเนี่ยได้ออกมาประท้วง ถ้าคุณผู้ชมตามเรื่องของข่าวสั้นผมเนี่ยก็จะเห็นว่า ข่าวสั้นของผมนั้นเนี่ยครับนำเสนอเรื่องของการประท้วงเนี่ยอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันหลายประเทศมีการประท้วงไม่ว่าในอังกฤษก็มีการนัดชุมนุมหยุดงานกันเป็นประจำในเยอรมนีก็มีการประท้วงในอิตาลีก็มีการประท้วงในเบลเยียมก็มีประท้วงในสาธารณรัฐเช็กก็มีประท้วงแล้วก็อีกหลายประเทศรวมถึงฝรั่งเศสก็มีประท้วงเช่นเดียวกันนะครับเรื่องของการที่จะ ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นเนี่ยดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนในประเทศก่อนที่จะไปให้การช่วยเหลือฝากฝั่งของยูเครนในขณะที่ฝากฝั่งของยูเครนเองนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าพวกเขาเองก็กำลังยากลำบากในการใช้ชีวิตโดยเฉพาะประชาชนก็ต้องรอดูว่าแล้วยูเครนนั้นจะแก้ปัญหาตรงนี้อย่างไร อีกประการหนึ่งสหภาพยุโรปนั้นเนี่ยก็ยังจะเดินหน้านะครับในการที่จะไปกำหนดเพดานราคาพลังงานของฝากฝั่งรัสเซียก็คือว่า จะไปกำหนดเนี่ยครับว่าถ้าถ้าหากรัสเซียนั้นขายเกินราคาที่พวกเขากำหนดก็จะทำให้การรับประกันหรือว่าการขนส่งนั้นจะไม่เกิดขึ้นแต่แน่นอนครับชาติสมาชิก ยี่สิบเจ็ด ประเทศของสหภาพยุโรปเวลานี้ก็ยังมีความเห็นแย้งกันอยู่บางส่วนนั้นก็เห็นด้วยบางส่วนนั้นก็ไม่เห็นด้วยนะครับบอกว่าการไปจำกัดราคาก็จะยิ่งทำให้เรื่องของพลังงานของยุโรปที่กำลังขาดอยู่ณขณะนี้เนี่ยมันยิ่งขาดมากไปกว่าเดิมในขณะที่บางประเทศในยุโรปอย่างเช่นโปแลนด์นั้นก็บอกว่าราคาที่สหภาพยุโรปไปจำกัดเนี่ยตามทางด้านในส่วนของกลุ่ม จี เซเว่น หรือว่า จี เจ็ด นั้นก็คืออยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเนี่ยมันสูงเกินไปโปแลนด์นั้นบอกว่าควรที่จะซื้อเนี่ยในราคาแค่ สามสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลซึ่งถือว่าไปกดราคาฝากฝั่งรัสเซียก็มีปฏิกิริยากับเรื่องนี้เช่นเดียวกันรัสเซียก็ออกมาบอกนะครับว่าชาติใดก็ตามที่ดำเนินการในการที่จะไป กำหนดเพดานราคาพลังงานของรัสเซียสิ่งที่รัสเซียจะทำนั้นก็คือว่าจะหยุดในการที่จะจัดส่งพลังงานให้กับชาติเหล่านี้ล่าสุดนั้นก็บอกว่าสภาของรัสเซียเองนั้นก็เร่งออกกฎหมายในการที่จะดำเนินการแบบนั้นด้วยนะครับนั่นคือเรื่องราวที่ที่น่าสนใจ ในขณะที่ฝากฝั่ง เรื่องของการส่งออกธัญพืชในพื้นที่ทะเลดำเนี่ยครับจากรัสเซียออกผ่านทะเลจากยูเครนผ่านออกทะเลดำเนี่ยครับเป็นการตกลงกันของทั้งหมดเนี่ยสี่ฝ่ายด้วยกันนั่นก็คือยูเครนรัสเซียทูเคียแล้วก็สหประชาชาติล่าสุดนั้นมาตรการเหล่านี้ก็ได้มีการต่อกันออกไปอีกสี่เดือนนะครับในการที่จะจัดส่งเรื่องของธัญพืชไปยังพื้นที่ต่างๆที่เรียกว่ากำลังขาดแคลนเรื่องของอาหารอยู่แต่ว่าล่าสุดนั้นก็มีข่าวเช่นเดียวกันว่าการตรวจสอบเรือที่จะมีการขนส่งธัญพืชออกไปจากท่าเรือบริเวณทะเลดำนั้นเนี่ยมันทำได้ล่าช้าการตรวจสอบต้นทางถามว่าใครเป็นคนตรวจสอบก็คือทางด้านทหารของรัสเซียซึ่งรัสเซียก็ออกมาบอกนะครับว่าพวกเขาไม่ได้มีการกลั่นแกล้งนะแต่ว่าจะต้องตรวจสอบรายละเอียดอย่างให้ชัดเจนจำนวนเท่าไหร่ที่เอาออกไปเอาชนิดไหนออกไปบ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้ในสัญญาฉบับแรกนั้นเนี่ยไม่ได้ทำรายละเอียดที่ชัดเจนปรากฏว่าเรือที่บรรทุกเรื่องของธัญพืชออกไปนั้นไม่ได้ไปยังปลายทางที่ควรจะเป็นแต่ว่าไปปลายทางประเทศที่ไม่ได้อดอยากหรือว่าประเทศที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของสภาพอาหารที่ขาดแคลนแต่อย่างใดซึ่งก็ไม่ตรงวัตถุประสงค์ไม่ตรงประเด็นนั่นเองนะครับคราวนี้รัสเซียก็เลยบอกว่าจะต้องมีการเข้มงวดมากยิ่งขึ้นในการที่จะนำส่งเรื่องของธัญพืชผ่านทางทะเลดำก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจ ทีนี้เนี่ยครับ ประเด็นที่เรื่องของความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นนั้นเนี่ยหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับสหภาพยุโรปเวลานี้ตกลงแล้วเนี่ยสหภาพยุโรปนั้นรู้ตัวหรือยังว่าที่ผ่านมาหลังจากที่ไปดำเนินมาตรการต่างๆในการที่จะเล่นงานรัสเซียนั้นมันสร้างผลกระทบต่อประชาชนในประเทศของตัวเองหรือว่าจริงๆเนี่ยรู้อยู่แล้วแต่เบื้องต้นอย่างที่ทางด้านชาวมิเชลเคยออกมาบอกก่อนหน้านี้ว่า คนยุโรปชาติยุโรปนั้นจะต้องอดทนต่อมาตรการที่ต้องการเล่นงานรัสเซียบอกว่าระยะยาวนั้นเนี่ยจะทำให้รัสเซียนั้นเนี่ยประสบกับปัญหาอย่างแน่นอนแต่จนถึงตอนนี้สิบเดือนแล้วรัสเซียไม่เป็นอย่างนั้นนั่นหมายความว่าที่ผ่านมาสิบเดือนนั้นสหภาพยุโรปได้เรียนรู้อะไรไปบ้างสิ่งสำคัญก็คือว่า เมื่อสหภาพยุโรปเรียนรู้แล้วเนี่ยจะปรับแก้ไขอย่างไรแล้วก็เมื่อรู้ว่าสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยกำลังได้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้พวกเขาจะดำเนินการอย่างไรจะหันกลับมาในการที่จะเป็นมิตรกับรัสเซียเพื่อที่จะซื้อพลังงานจากทางด้านรัสเซียหรือไม่ก็เป็นคำถามที่หลายคนนั้นเนี่ยก็ก็อยากจะรู้คำตอบแต่จนถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ทราบว่าคำตอบนั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่ายุโรปนั้นยังคงจะเดินหน้าอย่างเช่นอย่างที่ผมบอกว่าล่าสุดนั้นพวกเขาเองก็จะไปกำหนดเพดานราคาน้ำมันราคาก๊าซของทางด้านรัสเซียซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นรัสเซียก็บอกแล้วว่าพวกเขาไม่ขายให้เนี่ยนะครับแต่ยุโรปนั้นยังจะดื้อดึงยังจะดึงดันอย่างที่ผมบอกนะครับหรือว่ายอมให้เขาหลอกในการที่จะเป็นเบี้ยเนี่ยครับให้เขาไล่บี้ไล่ขยี้อยู่ต่อไปและสิ่งสำคัญก็คือคนที่เดือดร้อนก็คือประชาชนสำหรับคนที่เป็นชั้นแนวหน้าหรือว่าบรรดานักการเมืองนั้นเนี่ยไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากนักนะครับเนื่องจากว่าอย่างน้อยมันก็มีเงินมีทองที่จะใช้แต่ว่าภาคประชาชนเองภาคครัวเรือนเองคนที่หาเช้ากินค่ำหรือว่ารายได้ไม่พอกับรายจ่ายนั้นเนี่ยก็จะเกิดความยากลำบากเกิดความทุกข์ยากซึ่งฤดูหนาวนี้แหละจะทำให้คนยุโรปนั้นเนี่ยลำบากมากน้อยขนาดไหนก็เป็นสิ่งที่น่าเกาะติดแล้วก็น่าติดตามนะครับนี่ก็เป็นประเด็นเรื่องราวที่ผมเองนั้นเนี่ยได้นำมาเล่าสู่กันฟังสำหรับค่ำคืนนี้ก็ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าในวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนก็จะเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมจะมาในลักษณะเป็นเทปแบบนี้เพื่อที่จะได้ไปจัดรายการสดเนี่ยแทนคุณกนกคุณธีระหลังจากนั้นเนี่ยครับวันที่สามสิบเป็นต้นไปก็กลับมาอยู่กับผมแบบสดๆเหมือนเดิมได้พูดคุยกันแล้วก็ได้ตอบคำถามได้พูดคุยเฮฮาสาระกันไปบ้างเนี่ยครับ ในเวลาสองทุ่มครึ่งเหมือนเดิมแต่ว่าสองวันนี้วันจันทร์กับวันอังคารนั้นผมขออนุญาตส่งเป็นเทปมาแบบนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับส่วนใครที่อยากจะคอมเมนต์อยากจะพูดคุยนั้นก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้เลย ใครที่เข้ามาชมแล้วเนี่ยครับชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศผมก็ฝากคุณผู้ชมทุกๆท่านนั้นเนี่ยครับช่วยกด subscribe กดติดตามใครที่กดติดตามแล้วกด subscribe แล้วเนี่ยยังไม่ได้กดรูปกระดิ่งฝากกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านที่มาให้กำลังใจกันมามอบเรื่องของ Super Sticker Super Thanks แล้วก็เรื่องของ Super Chat เนี่ยนะครับให้กับผมอย่างต่อเนื่องรวมถึงคอมเมนต์แล้วก็มีการ เรียกว่า จ่ายเรื่องของ การคอมเมนต์เนี่ยให้ด้วยนะครับรวมถึงบางท่านนั้นที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องด้วยนะครับขอบคุณเป็นอย่างยิ่งหากว่าท่านมีกำลังก็ กราบขอบพระคุณนะครับที่ร่วมกันสนับสนุนแล้วก็ท้ายที่สุดนั้นเนี่ยครับช่วงท้ายๆแบบนี้ก็ทุกครั้งในที่ผมไลฟ์สดเนี่ยก็ฝากเครื่องดื่มเวล่าริงนะครับให้กับคุณผู้ชมก็ ไปอุดหนุนกันได้นะครับที่แฟนเพจเวล่าริงนะครับตอนนี้หลายคนก็เข้าไปอุดหนุนแล้วก็ไปสั่งซื้อเป็นประจำก็เป็นสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์ของผมเองนะครับแล้วก็ขอ อนุญาตเนี่ยจากอย.ถูกต้องทุกกระบวนการทุกขั้นตอนนะครับเรียกว่าเราทำอย่างพิถีพิถันใส่ใจในคุณภาพเพื่อมอบให้กับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่ได้ทดลองดื่ม เรียกว่าคัดสรรของคุณภาพแล้วก็ได้ทั้งประโยชน์ของผู้ดื่มได้ทั้งประโยชน์ของผู้ที่เพาะปลูกว่านหางจระเข้ในพื้นที่นะครับที่เราไปใช้วัตถุดิบของเขานำมาเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพสำหรับค่ำคืนนี้ผมก็ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมนะครับค่ำคืนนี้ผมลาเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ